สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในสวนทุเรียนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการป้องกันกำจัดปัญหาที่พบมากในทุเรียนก็คือรากเน่าโคนเน่านะครับที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่านะครับที่เป็นต้นเหตุของเชื้ออื่นๆอีกมากมายนะครับ จะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ โดยเราจะมีตัวพระเอกคือตัวไพฟอสนะครับมีคุณสมบัติยังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังคำแนะนำจากนักวิชาการจากบริษัทออสการ์กันครับ
ทางออสการ์เนี่ยเราก็จะมีแนวทางนะครับเรื่องของทั้งการจัดการในสวนของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำร่องระบายน้ำการใช้สารกำจัดป้องกันโรคพืชสาเหตุที่ทำให้เกิดมีปัจจัยหลายอย่างด้วยกันนะครับอันดับแรกก็เป็นเรื่องของ pH ของดินนะครับซึ่งดินจะเป็นกรดแล้วก็มีแคลเซียมในดินต่ำนะครับก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดโรคไฟทอปธอราอันที่2จะเป็นเรื่องของปัญหาดินแน่นดินแฉะดินที่มีการระบายน้ำไม่ดีต้องทำร่องระบายน้ำนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยไหลออกจากแปลงของท่านไม่ให้ท่วมขังในแปลงนะครับซึ่งจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคไฟทอปธอรา อันที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของป้องกันแล้วก็กำจัดโรคนะครับไฟทอปธอราโรคเน่าคอดินนะครับฟิวซาเรียมนะครับแล้วก็โรคใบติดในช่วงฤดูฝนนี้นะครับก็จะมีโรคเหล่านี้นะครับเกิดได้บ่อย เราก็จะมีแนวทางนะครับในการใช้สารกำจัดและป้องกันโรคพืชได้แก่ตัวไพฟอสนะครับจะเป็นตัวแกนหลักไพฟอสเป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชชนิดดูดซึมไพฟอสเนี่ยจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ทางต้นนะครับขึ้นลงได้อย่างอิสระจึงทำให้ป้องกันและกำจัดโรคพืชด้วยตัวพืชเองนะครับแล้วก็ไม่ดื้อยานะครับแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อพืชกำจัดอนุมูลอิสระเนี่ยที่มีสาเหตุมาจากความเครียดนะครับในทุกสภาวะในฤดูฝนเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องฉีดไพฟอสเนี่ยให้ได้2ครั้งต่อเดือนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถไพฟอสเนี่ยให้ไปกำจัดอนุมูลอิสระเหล่านั้นนะครับได้ดีขึ้นแล้วก็เพื่อไม่ให้ทุเรียนของท่านเป็นโรคนะครับร่วมกับออสโกเล่หรือออสติก้านะครับแล้วก็สารพาเอ็กนะครับตรงนี้ก็จะร่วมกันนะครับช่วยในการป้องกันแล้วก็กำจัดโรค ช่วงฤดูฝนนี้นะครับทางเราก็จะแนะนำนะครับให้ฉีดพ่นเนี่ยนะครับให้ได้2ครั้งต่อเดือนนะครับที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับและนั่นก็เป็นคำแนะนำนะครับแต่ถ้าหากท่านยังมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook และช่องทาง YouTube ของบริษัทออสการ์ อะโกร จำกัดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ